90 หาร 2 2 4 8 ต้องเอา4อ่ะ45 แน่นอนคิดง่ายๆนะทุกคนเอาเลขหน้าไปแล้ว หารเลขก็ผ่านแต่ไม่มาผ่านตรงนี้แหละอ่ะไปกันเลยนะปุ๊บ สวัสดีทุกท่านเลยวันนี้เราก็มาอยู่ใน map ไม่ใช่ใน map วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะคะ map นี้ชื่อว่าคณิตศาสตร์ Obby นะคะคณิตศาสตร์ Obby ให้ตายเถอะวิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่เรานะคะไม่ได้ชอบเลยนะคะเนี่ยแต่ว่าเราต้องมาเล่นนั่นเองชื่อภาษาอังกฤษคือ Math Obby นั่นเองนะคะหรือว่าเป็น map กระโดดที่เราเนี่ยต้องกระโดดไปด้วยแล้วก็คิดเลขไปด้วยนะคะเขาบอกว่ามี40ด่านนะคะนี่ค่ะโอ้โหให้ตายเถอะเราต้องมาคิดเลข40ด่านเลยเหรอไม่ทราบว่าคุณผู้ชมเนี่ย ชอบวิชาคณิตศาสตร์หรือไม่ถ้าใครชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะอ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่ากับคณิตศาสตร์เวอร์ชัน Obby นั่นเองนะคะให้ตายเถอะต้องมากระโดดด้วยต้องมาคิดเลขด้วยเอาล่ะคุณผู้ชมโอเคไปเล่นกันเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวนะพี่นิวลืมเอาผีเสื้อออกนะคะลืมเอาผีเสื้อในชิโนบุออก <laughs> ดูยังคาหัวอยู่เลยไม่เป็นไรแล้วก็ ใส่ผีเสื้อเข้าไปก่อนแล้วกันนะคะเอาล่ะตอนนี้เรามาอยู่ใน map Math Obby นะคะอ๋อนี่ไงทุกคน stage 1 ถึง 10นะคะก็คือด่าน1 ถึง 10แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นด่าน11 ถึง 20ต่อไปก็จะเป็นด่าน21 ถึง 30และอันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นด่าน31 ถึง 40นะคะเดี๋ยวขอขยายให้ดูกันจะบอกว่าในแต่ละด่านไม่เหมือนกันนะก็จะมีบวกลบ คูณนะคูณแล้วก็หารนะคะบวกลบคูณหารมาหมดเลยเดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอ่ะอ๋อนี่ก็จะเป็นในส่วนของล็อบบี้เกมนะคะนี่คือปืนใหญ่ปืนใหญ่สามารถยิงได้ป่ะเนี่ยอ่ะลองดูนะคะ อุ้ยยิงได้เท่อย่างเท่เลยทุกคนเป็นปืนใหญ่ที่สามารถยิงได้จริงนะคะอ่ะลองอีกรอบหนึ่งนะคะ อุ้ย <laughs> เฮ้ยดูดีโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะกับ stage 1 ถึง 10เป็นการบวกเลขอ่ะเข้าไปโลดฟาบ เข้ามาอุ้ยมาถึงก็เดี๋ยวนะนี่คือด่าน1นะคะด่าน1 2 บวก 2นะ2 บวก 2เป็น4นะคะอ่ะสมมุติก่อนนะสมมุติถ้าเกิดเราตอบไม่ถูกจะเป็นยังไงสมมุตินะ ตายนะคะแบบนี้อ่ะโอเคเข้าไปเลย2 บวก 2เป็น4เฮ้ยตายถ้าเกิดเลขมันง่ายแบบนี้ก็ดีอุ้ยนอกจากจะคิดเลขแล้วอย่างที่บอกนะว่าต้องมีการกระโดดด้วยนะคะอะไรอะมือใครเนี่ยโอ้โหมือเป็นกระดูกเลยก็อย่างว่านะว่าตกน้ำลาวาไปแล้วโอเคโดดไปด่าน2 7 บวก 4เป็นเท่าไหร่7 บวก 4นะคะติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะ11นะคะทุกคนเข้าไปโลดแบบนี้ เดี๋ยวคืออะไรเนี่ยทำไมต้องมีน้ำลาวาด้วยทำไมด่าน obby ต้องมีน้ำลาวาทุก map โอเค แล้วก็นี่ค่ะ save ด่าน3นะคะ6บวก3เป็นเท่าไหร่ทุกคน6บวก3 6บวก3 6บวก3 6บวก3ก็เป็น9นะคะฟืบชุบแบบนี้นะโอ้โหอะไรเนี่ยเดี๋ยวโอเคก็ต้องไป <laughs> เดี๋ยวมันเป็นแบบว่าตารางหมากรุกนะคะเกือบโดดไปแล้วเกือบแล้วทุกคน แล้วก็ save เลยนะคะอันนี้ด่าน4แล้ว8บวก5ก็ต้องเป็น13โอเคเนี่ยคณิตคิดไวนะคะแต่ในความจริงแล้วเราคิดช้านะทุกคน <laughs> แต่ว่าเรามาเล่นด่านนี้เราก็ต้องคิดไวให้ดูนิดนึงด่าน5นะคะด่าน5 9บวก7นะคะ9บวก7ก็ต้องเป็น16นั่นเองเย้นะคะอุ้ยอะไรเนี่ยก็มีลาวาทุกด่านแล้วเกือบมีลาวาทุกด่านนะคะ ไปโลดไปโลดเอ้ยมา stage 6แล้วด่าน6แล้ว13บวก5ก็เป็น18นะคะคณิตคิดไว เนี่ยกระโดดไปเลยเฮ้ยว่าไปด่านนี้มันก็สนุกดีนะเนี่ย นั่นแหละ นั่นแหละทุกคนอ่ะ save นะคะด่าน7นะคะด่าน7 12บวก11นะคะง่ายๆเลยนะทุกคนเอา2ไปบวก1ได้เลข3มาก็เป็น23นะนี่คณิตคิดไว พอมาแบบนี้เก่งแต่พอไปเรียนจริงๆไม่เก่ง โหแต่พี่นิวว่าคณิตเนี่ยยังไม่ยากเท่าการกระโดดนะให้ตาย <laughs> ต้องคิดเลขไปด้วยกระโดดไปด้วยอึ๊บ นั่นแหละทุกคน อย่าให้โดนเด้ออุ๊ยโอเคนั่นแหละรอดมาได้ stage 8 stage 8 16บวก4นะคะเป็น30ชูบโอเคคณิตคิดไว ไปเลยนะคะอย่าโดนเด้อมันจะไม่ตายตรงคิดเลขเนี่ยมันจะมาตายตรงกระโดดนี่แหละโอเคด่าน9นะคะติ๊กตอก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 ฟึบนะถูกต้องอุ้ยอันนี้เป็นแบบว่าตัวบวกเลยนะคะเป็นตัวบวกเลยโดดไปเย้ เย้ สนุกดีอ่ะ ตอนนี้อ่ะอย่าบอกนะว่าด่าน10แล้วน่าจะเป็น stage 10แล้วนะคะ21บวก21โอ้โหง่ายมาก42เข้าไปเลยอุ้ยเราผ่านมาแล้วเราผ่านด่านบวกมาได้แล้วนะคะ ต่อไปเป็นด่านลบนะคะด่านลบ ไปด่านลบอย่างว่องเลยทุกคนด่านลบนะคะก็มีประมาณ10ด่านเหมือนกัน5ลบ3 5ลบ3ก็ต้องเหลือ2นะทุกคนเราจะไปอย่างว่องไวเลยนะคะเราจะมาโชว์ skill การคิดเลขอย่างว่องไวให้กันดู save เลยนะคะจะบอกว่าด่านลบเนี่ยออกแนวเป็นแบบว่าเป็นน้ำนะคะเมื่อกี้ด่านบวกเป็นลาวาใช่ไหมแต่ว่าด่านนี้เป็นน้ำ9ลบ5 9ลบ5เหลือ4นะคะทุกคนจัดไปนี่ค่ะ ไปเลยอุ้ยอันนี้ห้ามโดนน้ำอยู่ตรงกลางนะคะ ห้ามโดนเด้อ ไปอย่างว่องไปอย่างว่อง นั่นแหละอ่ะต่อไปนะอุ้ยมีไอติมด้วยไอติมใครมาทำตกอยู่ตรงนี้14ลบ6เหลือเท่าไหร่ติ๊กตอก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 เหลือ8เหลือ8นะจัดไปง่ายๆนะคะทุกคนอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โห มีหัวกะโหลกข้างใต้นี้ด้วย ด่านแรกนะคะลาวามีมือด่านนี้มาเป็นหัวกะโหลกเลยอ่ะโอเคลงไปนะคะ ต่อไป17ลบ11นะคะ17ลบ11อ้าว6สิคะทุกคนแน่นอนนะคะง่ายๆ easy easy เอาไป ไปโลดไปอย่างไวไปอย่างไวเนี่ยคณิตคิดไวแล้วก็ต้องโดดไวด้วยนะคะ stage 15แล้วโอเค23ลบ18นะคะเอา23ตั้งลบด้วย18ง่ายๆเลยนะคะ5นั่นเองนะทุกคนเนี่ยโอ้โหนี่ไง <laughs> มาเป็นเสาเลยมาเป็นเสาน้ำเลยโอ้ยโดนโอ้โถเดี๋ยวอะเลข5เลข5มาเป็นเสาน้ำเลยนะคะบอกแล้วว่าคณิตเนี่ยคิดเลขเนี่ยไม่ยากมันจะมายากตรงกระโดดนี่แหละค่ะทุกคน โอเค ด่าน16แล้วนะคะ30ลบ15ก็ต้องเหลือ15นะคะอย่างละครึ่งอย่างละครึ่งปึ๊บไปเลยนี่ค่ะทุกคนยึบยึบยึบโอเค17แล้วนะคะ47ลบ4นะคะ47ลบ4เหลือ23ง่ายๆโอเค ไปกันต่อนะทุกคนเราจะผ่านด่านลบไปด้วยกันนี่ค่ะเดินไปโลดเย้แบบนี้ฮึบ โอเค18แล้วนะคะ stage 18 52ลบ13นะทุกคนติ๊กตอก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 39ชุบ นั่นแหละคิดตั้งนานเมื่อกี้พี่นิวคิดนานอยู่นะคะเนื่องจากเป็นคนเก่งเลขมากในชีวิตจริงนี่พี่นิวไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์เลยนะคะแต่ว่ามันก็เป็นวิชาที่ทำให้เราเนี่ยคิดไวหัวไวนะคะต่อไป76ลบ32ง่ายๆนะ44โอเคไปต่อนะคะเราจะผ่านด่านลบแล้วนะคะทุกคนนี่อันนี้คือด่านสุดท้ายในด่านลบแล้วนะคะ80ลบ26ง่ายๆเลยเนี่ย54ฟึบโอเคผ่านด่านลบมาได้แล้วต่อไปเป็นด่านคูณเลขนะคะด่านนี้คิดว่าน่าจะยากอยู่นะการคูณนะคะการหารยิ่งแล้วใหญ่เลย <laughs> อ่ะไปกันนะฟืบมาเลยนะทุกคน2คูณ1 2 1 2นะ2 1 2จัดไปโอ้โหอันนี้ก็เป็นลาวามันไวด้วยทุกคนเฮ้ยดู <laughs> คิดเลขไม่เท่าไหร่มันยากตรงกระโดดนี่แหละอ่ะค่อยๆไปนะฮึบ เย้โยโอเค3 2 3 2 6นะ3 2 6โอเคไปเลยนะคะอีหยังกะเดี๋ยวไปไงนะอึ๊บกระโดดถึงด้วยเป็นไงทุกคนโอ้ยเฮ้ยทำไมด่านคูณกระโดดยากจังอะไปกันต่อนะคะฮึบ กระโดดยากจริง โอเคถึงแล้วนะคะอ่ะต่อไป4 3 12นะคะอุ้ยมีเพื่อนมาเล่นด้วยอะในตอนนี้ อึ๊บเอ้าโหไม่น่าใจร้อนเอาใหม่นะฮึบรอจังหวะรอจังหวะมันต้องรอจังหวะดีไปเลยอุ้ยเดี๋ยวรอหมุนก่อนรอมันหมุนมาก่อนนะคะจะเห็นว่ามันค่อยๆหมุนมาทางเรานะคะรอแป๊บหนึ่งนะฮึบนั่นแหละนั่นแหละ ต่อไปนะ5 5 25นะคะโอเค5 5 25ไปอย่างว่องนะคะกับด่านคูณนะคะสูตรคูณสูตรคูณขอบอกเลยนะคะว่าบวกลบคูณหารนี่พี่นิวชอบคูณมากที่สุดนะคะ6 5 30นะคะ6 5 30จัดไป ฟืบ โอ้ยร่วง ทำไมมันเป็นแบบนั้นน่ะด่านคูณนี่คือแบบไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะการกระโดดนะไม่ใช่การคิดเลขการกระโดดไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะเรารอจังหวะนั่นแหละ โอเคจะให้โอเค77นะคะ77เท่าไหร่77 49นะคะไปกันโลดอ่ะโอเคมาปึ๊บเกือบร่วงไปแล้วทุกคนไม่รอใครแล้วเพราะว่าไม่มีใครมีไงมีคนนึงนะคะแต่เพื่อนเรากำลังมาแน่เลยนั่นไงมาแล้วอ่ะต่อไปนะคะ98 98 98เท่าไหร่98 72นะคะจัดไปนี่ค่ะไปแล้วอุ้ยเกือบร่วงระวังด้วยนะทุกคนบอกแล้วว่าด่านกระโดดในแบบนี้ก็ ยากพอตัวนะคะเย้โอเคผ่านมาได้แล้วต่อไป11คูณ3 33นะคะแม่11นี่คือง่ายมาก ไปเลยนะคะอย่างว่อง อย่างว่องโอ้ รอจังหวะ ต้องรอจังหวะนั่นแหละเย้ต่อไป73เท่าไหร่73 21นะคะไปโลด ยังไงหุ้ยด่านนี้คือยังไงเนี่ยอึ๊บโหต้องเป็นชั้นๆขึ้นไปเหรอ เอาเฮ้ยเดี๋ยว โดดไงอะก็มาได้นะทุกคนก็มาได้ก็มาได้ก็มาดีจะยากแค่ไหนกันเชียวด่านกระโดดโอ้ยโอเคไปเลยนะคะโดดลงโดดลง นั่นแหละอ่ะต่อไป10คูณ5โอ้โหง่ายมากแม่10 50เลยนะคะจัดไปโอเคเราผ่านด่านคูณมาได้แล้วต่อไปเป็นด่านหารนะคะด่านหารนี่ขอบอกเลยนะว่าไม่ง่ายนะทุกคนให้ทายเถอะ8หาร2 8หาร2 4ไง4หารได้นั่นแหละโอ้โหไปอย่างว่องไปอย่างว่องจะบอกว่าพี่นิวไม่ชอบด่านกระโดดนะคะในแมปหารเลยนะคะนั่นไงตายเรียบอ่ะโอเคพี่นิวขึ้นมาได้แล้วนะคะอึ๊บโอ้โหด่านหารยากมากโอเคก็ต้องเป็น11นั่นเองนะคะทุกคน นี่ค่ะไปเลยนะคะอุ้ยนี่ไวพี่อีกโอ้ยมาแบบ speedrun เลยโอเคแต่ก็รอดมาได้36หาร3นะคะ36หาร3 3 3 2 52นะคะโอเคจัดไปนะทุกคนอ่ะต่อไปนะทุกคนนะอะไรกันเนี่ยโอ้ยในแต่ละด่านอ้ายเดี๋ยวเอ้ยเกือบร่วงโอเคได้อยู่โอ้เกือบร่วงนะเมื่อกี้นี้แต่เราก็รอดนะคะรอดมาได้ นั่นแหละโอ้โหสุดยอดไปเลยต่อไป125หาร5นะคะ5 5 1 5เดี๋ยวนะ5 5 2 10 5 2 10เดี๋ยวนะหาร5 5เป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ทุกคนเป็น25นะทุกคนนะโอเคโอ้โหเพื่อนเราไปว่องมากเลยนะคะอันนี้อะไรอันนี้อะไรไวด้วยนะทุกคนเดี๋ยวนะ speed ด้วยนะคะอึ๊บแต่ก็รอดมาได้โอเคต่อไป200หาร4นะคะ4 5 20อ่ะ5 5 5โอเครอดเรียบร้อยรอดมาได้นะทุกคนนี่ความฉลาดของเรานะคะหลักแหลมนะทุกคนจะบอกว่าการคิดเลขนี่ไม่เท่าไหร่จริงๆนะมายากต้องด่านกระโดดจริงๆทุกคนนะก็จะผ่านมาได้แต่ละด่านอึ๊บ นั่นแหละไปกันต่อนะคะอันนี้ stage ที่36แล้วเย้ใกล้แล้ว90หาร2 2 4 8ต้องเอา4อ่ะ45แน่นอนคิดง่ายๆนะคะทุกคนเอาเลขหน้าไปแล้ว หารเลขก็ผ่านแต่ไม่มาผ่านตรงนี้แหละอ่ะไปกันเลยนะปุ๊บ มันสไลด์ไปมันลื่นนะมันลื่นมันลื่นนะทุกคน ด่าน7แล้วนะคะอ่ะ75หาร5 75หาร5 75หาร15นั่นแหละรอดมาได้นะทุกคนนะไปกันต่อโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยว อ้อมไปยังไงอึ๊บเดี๋ยว ต้องกระโดดแบบไหนกระโดดแบบนี้แหละโอเครอดมาได้นะคะกระโดดแบบทะแยงมุมทะแยงมุมแต่ก็รอดมาได้นะทุกคนโอ้ย จะมาตายอะไรตรงใกล้จะถึงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเจ็บใจตรงที่แบบใกล้จะถึงแล้วแบบมาตายนะคะอึ๊บ โอเคถึงแล้วนะคะ stage 8 stage 8 56หาร2 2 2 4 28 28ชัวร์นั่นแหละทุกคนคณิตคิดไวนะคะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ยังไงเนี่ยเฮ้ยอันนี้มันไปยังไงอะเฮ้ยเดี๋ยวมันไปยังไง <laughs> อ๋อมันต้องรอต่อกันต้องรอมันต่อกันนะคะนั่นแหละทุกคนรอจังหวะมันต้องรอจังหวะนะคะเฮ้ยยังไง โอเคไปเลยยังไงโอ้ยมันตาย มันมีให้เราเลือกอีกฝั่งหนึ่งนะคะอยู่ที่ว่าเราจะกระโดดตรงไหนแทนนะคะกระโดดตรงนี้ง่ายกว่านะทุกคนง่ายกว่าเยอะเลยอะอ่ะโถมีให้เราเลือกสองแบบอ่ะต่อไปนะคะ560หาร8 70 70ไปเลยนะ70อุ้ยโอ้โหอันนี้ยากอีกแล้วเดี๋ยวนะเกลียดมากเลยด่านแบบนี้นะทุกคนเนี่ยนะมันทำให้พี่นิวเนี่ยโอ้โหไปแบบว่าเขาเรียกอะไรไปแบบช้านะคะพี่นิวกระโดดขึ้นมาได้แล้วนะคะโอ้โหเดี๋ยวนะไปไงต่อเนี้ยเดี๋ยวอะไรกันนี่อ๋อต้องโดดไปด้านล่างเหรอเดี๋ยวนะ ฮึบ นั่นแหละโอเค อึ๊บเราต้องไม่ตายนะทุกคนถ้าเกิดเราตายเราเริ่มใหม่เลยนะโอ้ยจะมาเจอนี่อีกแล้ว <laughs> ไม่ชอบเลยแบบนี้เดี๋ยว อ่ะขึ้นไป แบบนี้นะคะโอ้เดี๋ยวนะฮึบ ต้องรอจังหวะต้องรอจังหวะ ฮึบนั่นแหละแล้วก็กระโดดขึ้นไปแล้วก็ยังไงอึ๊บอุ้ยอุ้ยด่านสุดท้ายแล้ว240หาร6 6 1 6 6 2 6 1 6 6 2 12 6 4 24เอ้า40เลยทุกคนจัดไปเย้ We are the champion อีกแล้วนะทุกคนเย้ก็นี่เลยค่ะเราก็สามารถผ่านมาได้แล้วนะ40ด่านมีบวกลบคูณหารนะคะเราผ่านมาได้แบบโดยสวัสดิภาพถึงแม้ว่าการคิดเลขจะไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่าการกระโดดนั้นยากยิ่งกว่านะทุกคนโอ้โหกว่าจะผ่านมาได้ก็เพราะว่าด่านกระโดดนี่แหละค่ะใครจะไปคิดนะคะว่าจะเอามาผสมผสานกันได้สนุกทีเดียวนะคะอ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะใครชอบเล่นแบบกระโดดนะคะก็มีการคิดเลขไปด้วยก็แนะนำแบบนี้เลยอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายนะจุ๊บจุ๊บเฮ้ยจะบอกว่าพี่นิวชอบเล่นปืนใหญ่ในแบบนี้นะมันดูสนุกดีนะทุกคน นั่นแหละ <laughs> สนุกอ่ะ